คู่รักที่เกิดวันพุธกับวันจันทร์ ตำราท่านว่าจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ความหมายก็คือว่า มัน เอื้อกันไปหมด มันไปในทางเดียวกันหมดมันอ่อนหวานอ่อนโยนเข้าหากันแล้วมีความสุขสมหวังมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคู่รักนะ ที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยอะไรมันก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ ถ้าเป็น ใน การแปลความของบางตำราท่านว่ามันเป็นคู่สาริกาลิ้นทองคำความหมายคืออะไร อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะคิด เรื่องทำมาหากินหนึ่งละ คิดเรื่องความอ่อนหวานอ่อนไหวอ่อนโยนนะ เฝ้าคอยพเนาพนอพูดจาหวานหวานต่อกันเออพวกเราเคยเห็นคนที่เป็นคนรักกันแล้วพูด เหมือน หลุดออกมาจากโลก แห่ง ความรักอะ พูดจาเพราะพริ้งไม่มีแบบมาพูดเหมือนพูดไปก็ตำหนิไปพูดห้วนๆยังไม่มีด้วยซ้ำเนี่ยพวกคนเกิดวันพุธกับวันจันทร์ส่วนมากเลยอ่ะจะเป็นคนที่พูดเพราะต่อกัน พอมีลูกแล้วก็เรียกเรียกแทนตัวเองเรียกพ่อเรียกแม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเป็น ตัวอย่างได้สำหรับคนที่มี มิตรไมตรีที่ดีต่อกันแบบชัดแจ้งทำให้คนอื่นเขามีความรู้สึกว่า อยากจะรักกันให้ได้แบบนี้คู่พุธกับจันทร์ลักษณะพุธนะ เป็นคนที่ใจกว้าง เป็นคนใจดีแล้ววันจันทร์เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนมันก็อยู่ในหมวดเดียวกันแล้ววันจันทร์เป็นคนดูแลคนมันยิ่งถูกโฉลกหรือเข้ากันเข้ากันนะ คืออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะไม่มีเหตุการณ์ที่ว่า คนหนึ่งมีน้ำใจอยากจะแบ่งปันให้ให้คนนอกครอบครัว แล้วอีกคนหนึ่งไปห้ามเอาไว้รู้สึกว่า มันไม่ดีนะครับคือสองคนถ้าเป็นภาษาที่เราได้ยินกันบ่อยเขาเรียกศีลเสมอกัน จะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันดังนั้นพุธกับจันทร์เนี่ย จะเป็นคู่น่ารักเป็นคู่ทำมาหากินเป็นคู่ที่เจรจาด้วยกันแบบอ่อนหวานนะแล้วที่สำคัญคือ เวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ จะคอยตักเตือนกัน พุธกับจันทร์นี่จะไม่มีอาการโกรธง่าย ไม่มีอาการหน้ามืดตามัวโลภเอาเงินไปลงทุนแบบผิดๆอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีหมายถึงว่าถ้าเดียวๆอ่ะต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ มันจะมีการเขาเรียกนะ การเอื้อกันการเตือนกันเออการที่คอยเอ่อเขาเรียกนะดูแลแล้วก็ระวังความปลอดภัยให้กันและกัน ทำไมถึงปลอดภัยอยู่ด้วยกันโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของสินทรัพย์ในครอบครัวนะเพราะพุธเนี่ย มักจะวางแผนทางด้านการเงินดี วันจันทร์ มักจะระวังความปลอดภัย เป็นหลัก ดังนั้นการวางแผนของพุธ บวกกับความระมัดระวังของวันจันทร์มันทำให้ชีวิตเนี่ย ชีวิตครอบครัวนะ เรื่องเรื่องความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ทำให้ เรื่องของการเงินก็แล้วแต่ที่พุธกับจันทร์เนี่ย คอยวางแผนแล้วละเอียดถี่ถ้วนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นคนเกิดวันพุธนะ โดยหลักแล้วเนี่ย มักจะคิดเรื่องการค้าธุรกิจดีแล้วก็ชอบความสมบูรณ์แบบ ในขณะที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ก็ชอบความสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะเป็นความสมบูรณ์แบบในการที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งโอ้อาจารย์จะบอกว่า พวกเรารู้หรือไม่ว่า ในบรรดาเจ็ดวันเกิดเนี่ย คนวันจันทร์เนี่ยนะ take care ดูแลคนเก่งที่สุด คือถ้าสมมุติว่าเราจะป่วยแล้วมีพยาบาลที่เกิด วันจันทร์คุณหมอที่เกิดวันจันทร์คนดูแลที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถือเป็นบุญเลยนะ โอ้โหดูแลดีแบบเหมือนเหมือนไข่ในหินทำนองนี้คือคล้ายกับว่า จะทำทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เรามีความสุขที่สุด ทำนองนี้แล้วถ้าเกิดวันคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นแฟนเกิดวันพุธใช่ไหมไอ้สิ่งที่มันเกิดวันพุธบางทีกังวล นะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองเกิดพุธนี่เขา เขาจะคิดเรื่องตัวเลขเยอะหน่อย วันจันทร์ก็จะมาอุดรอยรั่วให้เดี๋ยวคอยระมัดระวังรายจ่ายคอยทำบัญชีคอยคิดถี่ถ้วนหรือเอาแบบน้อยสุดเลยนะคอยดูแลทั้งบรรยากาศ ทั้งการกินอยู่ทั้ง กำลังใจในการที่จะทำให้คนเกิดวันพุธนั้นเนี่ย มี อารมณ์มี ความปลอดโปร่งมากพอที่จะไปสร้างงานสร้างเงินได้มากที่สุด จุดที่จะต้องระวังอ่ะมันก็มีจุดเล็กๆเช่น คนวันพุธต้องการความสมบูรณ์แบบมากเกินไป ในขณะที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ไปมองความละเอียดในทุกๆเม็ด จนพลาดจุดที่สำคัญ ดังนั้นแค่จูนกันนิดเดียวว่า ไอ้สิ่งที่คนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นห่วง หรือต้องการให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ลงรายละเอียดหรือรักษาไว้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเช่น หน้าที่หลักของคนเกิดวันจันทร์คืออะไรอ๋อบางทีคนเกิดวันจันทร์เขาอยากทำทุกอย่างอ่ะ แต่คนเกิดวันพุธ ช่วยเรียงลำดับให้ได้ไหม อ่าในขณะที่คนเกิดวันจันทร์ ก็ นอกจากพยายามที่จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วระวังความ ความหงุดหงิดใจของเกิดวันพุธเวลาที่ทำอะไรแล้ว เอ่อเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจเพราะลึกๆของเกิดวันพุธเนี่ย ถ้าในสภาวะปกติไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพออารมณ์เสียหรือว่าใจร้อนขึ้นมาคนเกิดวันพุธอาจจะ เหมือนกับ พลาดจุดที่สำคัญสำคัญไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าลงทุนด้วย ความ ใจร้อนจ่ายเงินด้วยความใจร้อนหรือบางทีการใช้คำพูดกับคนเกิดวันจันทร์ในตอนที่อารมณ์เสียบางทีน้ำตาตกด้วยนะคนเกิดวันจันทร์ก็ต้องให้อภัยแล้วก็เข้าใจเขาในขณะที่วันพุธก็ต้องเข้าใจว่าวันจันทร์นั้นน่ะเป็นคนที่จิตใจอ่อนหวานอ่อนไหวอ่อนโยนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาคิดเขาพูดเขาทำหรือแสดงออกมา มันก็เต็มไปด้วยความรัก อาจจะมีที่มาจากความกังวลปนความหึง <laughs> แต่ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทั้งสองคนแสดงออกและและเหมือนกับสื่อสารกันนะมันก็เต็มไปด้วยความความห่วงใยแล้วก็อยากจะทำทุกสิ่งให้มันดีที่สุดนั่นแหละอย่าง วันพุธเขาก็อยากจะ ทำอะไรให้มันสมบูรณ์แบบ ให้ดีที่สุดให้เก่งที่สุดให้รวยที่สุดวันจันทร์ก็อยากจะดูแลให้ดีที่สุดอาจจะอยากจะอุดรอยรั่วไม่ให้มีการรั่วไหลเลยบางทีมันก็เกิดอาการตึงขึ้นทั้งคู่ไงตึงนี่คือ เหมือนกับเข้มงวด อ่าบางที คนเราอ่ะ เข้มงวดกับตัวเอง แล้วก็เผลอไปเข้มงวดกับคนอื่นไง นั่นแหละเราก็หมั่นคอยดูแลหน้าที่ของตัวเองถ้าอาจารย์จะ หากุญแจสำหรับ ปลดล็อก ความสัมพันธ์ของคู่นี้นะ ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ไปก้าวก่ายหน้าที่ของคนอื่น แล้วก็หมั่นอธิบายความคิดของตัวเองที่จะ ประกอบกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นในคู่นี้ สิ่งที่เสริมความรักได้มากๆเลยมีอยู่สองประการนะประการแรกคือเอาแบบขั้นพื้นฐานก็คือ การทำยันคู่รักมหาเศรษฐีวิธีการคือส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์อาจารย์จะเอาชื่อสกุลมาลงใน แผ่นยันมหาเศรษฐี แล้วยันมหาเศรษฐีเนี้ยพอเราไปตั้งที่บ้านที่ร้านใช่ไหมที่หัวนอนที่เก็บเงินก็แล้วแต่ก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีหาเงินหาทองด้วยกันไปตลอดรอดฝั่ง แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเราคิดว่า เราอะรักคนนี้อยากจะอยู่คนคนนี้ไปตลอดไม่อยากให้มีความผิดพลาดไม่อยากให้มีมือที่สามสอดแทรกเข้ามาตรงกลาง ให้ส่งมาให้ครบถ้วนหลังไมค์นะส่งมาทั้งชื่อสกุลวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดก็ส่งมาด้วยอาจารย์จะเอามาลงดวงชะตาในกลาตาเดียวราหูคู่รักกลาตาเดียวราหูคู่รักเนี่ยเป็นลักษณะของตนสิทธิ์ที่มีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้วพออาจารย์ลงดวงชะตาของทั้งสองคนคู่รักลงในกลาสองลูกใช่ไหมแล้วก็สวดยกดวงไปเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยพลังก็จะเต็ม ดวงทั้งสองคนก็จะถูกยกขึ้นมาแล้วไม่มีมือที่สามสอดแทรกเข้ามาตรงกลาง ก็จะครองรักกันไปจนแก่จนเฒ่าแล้วที่สำคัญก็คือจะมีความเจริญรุ่งเรืองสืบคู่กันไปนะใครที่คิดจะเข้ามาเป็นมือที่สามเนี่ยก็ต้องหลุดออกไปหรือว่าไขว่คว้าไม่ถึงนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่เสริมดวงความรักชั้นสูงเลยนะเลือกได้เลือกได้ก็คือ อยากทำแค่พื้นฐานให้พอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มันไปตลอดฝั่งหรือว่าจะทำให้ดีที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดก็สามารถที่จะเลือกได้ทั้งยันคู่รักมหาเศรษฐีทั้งกระตาเดียวสำหรับคนที่เกิดวันพุธกับวันจันทร์นะ